ครับผม อันนี้ก็หลังจากนะครับ ที่ไปรับเจ้านายมานะครับ ช่วงเช้าแล้วครับผม ตอนนี้เป็นช่วงว่างนะครับ ช่วงพักผ่อนนะครับผม น้องๆ นักเรียนนะครับ นักศึกษานะครับ ก็พากันมาถ่ายรูปกับช้างนะครับ คู่ช้างครับผม พุ้นนะครับ คนเหล็กบริการอยู่ทางพุ้นครับ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอาหารเที่ยงเฮานะครับ มื้อนี้ครับ พี่น้องครับ ย่างนกกระจอกเทศครับ <laughs> บ่แม่นเด้อครับ บ่เล่นซื่อครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ย่างไก่ครับผม ไก่ย่างครับ ย่างไก่ครับ เบิ่งไม้หนีบนะครับผม มาตรฐานครับผม ต้นอ้อยครับ นี่ก็น้องๆ นักเรียนนะครับ นักศึกษานะครับ มาถ่ายรูปคู่กับช้างนะครับ
ลุงไอสอนอยู่
ฮะ
ลุงไอสอนอยู่
ไอสอน ไอสอน เฮ็ดหยังเนาะ โอ้ เด็กน้อยมาหยังหลายแท้
มาเบิ่งช้าง
อ๋อ มา ว่าแต่มาเบิ่งวิธีย่างไก่
ไก่ครับ
ช่วงว่างๆนะครับ ผมระหว่างที่ว่าช่วงบ่ายนะครับ เป็นการเข้าฉากนะครับ ผมเป็นการแสดงนะครับ ผมอันนี้ช่วงว่างก็เลยน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ผม พากันมาถ่ายรูปคู่กับช้างครับ ได้โฮมอย่างดีครับวันนี้ครับ ผมสำสายไงครับ ผม เดี๋ยวสิพามาเบื้องหลังครับ เบื้องหลังผู้จัดการไงครับ นี่ครับผม ลากเหือแล้วครับ <laughs> ลากเหือเรียบร้อยครับ <laughs> ผมยอมเบิ่งกล้องเลยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยากฮ้อนอยู่นะครับนี่ครับ
เขาจะเดินทำไมก็ไม่รู้
เอาครับให้เวลา1 นาทีนะฮะ
ให้เวลา1 นาทีถ่ายภาพ
เลยครับเลยครับ1 นาทีนะครับหนึ่งสองสามคนละครับ
ไก่เราเริ่ม กลิ่นออกแล้วนะคะกลิ่นหอมแล้ว action action นะพ่อ
เลยครับเลยครับเลยครับ
คนใดอยากสัมผัสแบบนี้ก็เชิญได้นะคะ หรือว่ามีงานแห่งานแสดงก็ติดต่อเราไปได้นะคะ โรงเรียนไหนยังจะทำการประเมินอีกก็
หนึ่งสองสาม
ติดต่อได้นะคะ
กูโยไงมึง
กี่หรือเปล่าครับ กี่หรือเปล่าฮะ
ไม่โอเคแล้ว นานแล้ว
โอเคครับ เอานี่ เอา นี่ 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 ฮะ อะไรฮะ มาลา มาลา ยกมือไหว้เลยครับ ยกมือไหว้ช้างก่อน มาครับ ยกมือไหว้ช้างก่อน มา ไปทางนู้นครับ ยกมือไหว้ช้างก่อน นะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามานิดนึง โอเคครับ พอ นิ่ง
เรียนก็ไม่ได้หยุดเล่น
นิ่ง โอเคครับ
พี่ใครจะถ่ายรูปให้
ได้เลยครับ มา มา เชิญมา เก็บเลย เก็บ นะ นั่งตรงๆ นะครับ ต้องมีหลังครับ ยังไม่ได้ เฮ้ย นั่งที่ตรงกลางก็ได้นะครับ ตามลูก ขึ้นเลยครับ โอ้ ไม่หักหรอกครับ นี่เบาๆ อย่างนี้ยกได้ 10 คนนะฮะ
เอาเลยครับพี่น้องครับผม นะครับ ก็หลังจากที่ครับ ที่ถ่ายนะครับ ให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆ แล้วนะครับผม จังใดก็อย่าลืมนะครับผม ขอฝากช่องใหม่ไว้นำนะครับ อันนี้ช่องช้างแห่งานนะครับ ทีมงานหนุ่มเสกนะครับผม น้องใหม่ครับผม น้องใหม่ในวงการครับผม น้องใหม่ในช่องของทีมช้างนะครับผม จังใดก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับผม กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจครับ ให้ช่องนี้นำนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม สิขออำลาพาจากไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ไปเลยจ้า
เอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหม
ได้จ้า เดี๋ยวต้องเอาควาญไปเลี้ยงด้วยนะ ไม่มีคนเลี้ยงให้